เต่าปู่หลิวนะคะก็คือจะเป็นโค้ด ตัวนี้ภาษาจีนที่อ่านว่า6นะคะมาจากคำว่าฮกลกซิ่วแปลว่ามีบุญวาสนานะคะแล้วองค์นี้เนี่ยก็คือจะเป็นอุนอนซึ่งเป็น ตัวนิยมด้วยค่ะทีนี้เนี่ยอยากจะมาบอกด้านหน้าและด้านหลังเหรียญนิดนึงนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาใส่อักขระยันต์อะไรลงไปบ้างนะคะเริ่มตั้งแต่แถวหน้าก่อนเลย ตรงนี้นะคะ พุทธสังมิท่องแล้วดีมีแต่สมปรารถนามะอุอะเป็นคาถาบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อีกะวิติจำท่องไว้ให้อยู่ยงเป็นคาถาคงกระพันกำบังกายพุทโธอุอากาสะคือหัวใจเศรษฐีอุขยันหาอารักษาดีกะมีกัลยาณมิตรสะใช้ชีวิตให้สมดุลณชาลีติท่องไว้ให้ขึ้นใจไปไหนคนก็รักคนก็หลงณจงนอบน้อมและถ่อมตนชาทำตนให้ขวนขวายลีไม่ขี้เกียจทั้งใจกายติจำให้ได้ทั้งสามประการนะมะพะทะตรงขาเต่านี่เป็นธาตุน้ำดินไฟลมนะคะทีนี้มาดูด้านหลังเหรียญบ้าง พานามาอุกะสะนะทุ ใช้ป้องกันอันตรายทั้งปวงนาสังสิโมการงานเติบโตเงินไหลกองทองไหลมาจิเจลุนิจินี่คือจิตเจคือเจตสิกเป็นอารมณ์ความรู้สึกนะคะรู้ก็คือเป็นรูปังร่างกายสังขารนี้นิพคือตัวนี้คือนิพพานอันเป็นทางหยุดของวัฏฏะสงสารค่ะแล้วนี่ก็คือจะเป็นสิ่งที่เต่านะคะ องค์นี้เนี่ยเขามีใส่อักขระยันต์เอาไว้ให้เป็นความหมายที่ดีทั้งนั้นเลยนะคะและเป็นคาถาที่เราสามารถเนี่ยใช้ท่องได้แบบเป็นประจำเลยนะคะพี่